โครงการเรียนบาลีสัญจรของสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้พระภิกษุนักเรียนบาลีและนักเรียนบาลีศึกษาได้มีโอกาสได้ทบทวนความรู้เตรียมความพร้อมเพื่อสอบบาลีสนามหลวงและเรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้น และวัดที่เป็นเจ้าภาพก็จะได้มีโอกาสได้ทำบุญและก็เรียนเชิญญาติโยมทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันในการส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
การศึกษาภาษาบาลี ถือได้ว่าเป็นการ ได้ สืบอายุพระพุทธศาสนา พระศาสนาจะดำรงอยู่ได้ด้วยการศึกษาพระปริยัติธรรม ฉะนั้น ในวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ กราบขอนิมนต์ ครูบาอาจารย์และนักเรียนบาลีทุกท่าน มาร่วมงานบาลีสัญจร ที่ วัดพุทธจักรมงคลรัตนารามเมืองเอสคอนดิโดโดยพร้อมเพรียงกัน ขอเชิญทุกท่าน